เห็นมีคนอยากรู้นะคะว่าในช่องเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างที่ถ่าย
ถึงแสนไหม
พูดได้ไงถึงแสนไหม
เราไม่ได้มาอวดรวยแต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราลงทุนกับ
โอ้ ยอย่างนี้มันเปรียบเทียบอวดรวยไม่ได้อย่างนี้มันไม่ได้รวยนี่คือมันคือ basic ของการทำงานที่เราอะต้องการทำงานดีๆสู่สายตา
แต่เป็นหนูหนูก็จะอวดนะ ถ้าหนูมีขนาดนั้นหนูก็จะอวด
หนูว่าถ้า
ขนลุกขนลุก
สปอนเซอร์นะคะตอนนี้เข้าได้เลยนะคะราคาย่อมเยา
เฮ้ย นี่มันคลิปขอสปอนปะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เห็นมีคนอยากรู้นะคะว่าในช่องเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างที่ถ่าย
โอ้ทำไมถ่ายออกมาแบบเหี้ยมากเงี้ย
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ผ่านกันมาเยอะเจ็บกันมาเยอะ
มีเดี๋ยวล่าสุดมีคนชมนะคือภาพสวยแล้วก็มีคนชมบอกว่าภาพไม่ชัด
ถ้าไม่ชัดอันนี้ไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วช่องเรานะคะคงคุณภาพใช้ 4K ทุกคลิปนะคะ
โอเค
คนทาสี
มีอะไรบ้างอ่ะช่วยบอกหน่อยที่ฉันจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ
เริ่มตั้งแต่แรกๆเลยดีกว่า
เริ่มแรก
เริ่มแรกๆอันเนี้ยแก๊งแรกเลย
ไล่จากแรก
Ronin M อันนี้คุณลุงคือพังแล้วอันนี้คือของเวนของตากล้องเรา
แรกๆเลยที่ถ่ายเปิดแม่ปะ
น่าจะใช่
แฟกอะ
ใช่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 
ใช่ไหมที่พี่เว้นยืนขาสั่น
ใช่
แล้วก็ wireless อันนี้
ปล่อยเขา
เป็นชุดที่3แล้วนะคะ <laughs> ชุดแรกเป็น Boya ตัวเดียวติดแล้วช็อตบ่อยชุดที่2ก็เป็น Boya ที่เป็นคู่ก็ช็อตบ่อยมีคลื่นแทรกบ่อยก็เลยมาจบที่ Saramonic ก็จบเลยตัวนี้ก็คือใช้ยาวๆขูดมาแล้วสมบุกสมบันมาก
ทีมของอาจารย์โอเล่ใช้เหมือนกันปะ
ของอาจารย์โอเล่ใช้ Sennheiser อีกอย่างหนึ่งกล้องที่ใช้บ่อยสุดคือกล้อง iPhone คือเวลาที่ถ่ายบางทีอ่ะเราก็ขี้เกียจจะเรียกตากล้องมาเราถ่ายกันเอง
นะคะ
ถ่ายกระทันหัน
ก็จะ
ฉะนั้นก็อาจจะมีภาพที่มันรู้สึกว่าชัดกับภาพที่ไม่ชัดบ้างบางคลิปนะบางคลิปมามันก็อารมณ์จากเราเพราะเราตื่นมารู้สึกเรา อยากถ่ายเราก็ใช้มือถือเราถ่ายของส้มก็จะใช้ของแม่เป็นอะไรนะซัมซุงใช่ไหม
ซัมซุงเหมือนวันนี้มันก็คือแค่มาแนะนำอุปกรณ์ที่เราใช้นั่นแหละ
มีอะไรบ้างที่เราใช้กันนะ
ไฟนี้ก็ซื้อตั้งแต่แรกๆแล้วเพราะว่าเราจะไปกางเต็นท์กันตอนแรกไม่มีไฟใช้ก็ซื้อไฟวงไปที่มันปรับเควินปรับ dim ได้อะไรเงี้ยกล้องที่ซื้อตัวแรกคือตัวนี้ Sony A7 Mark III
ตัวนี้ 70,000 กว่าไหม 70,000 กว่า
พร้อมเลนส์ถูกปะตอนนั้นที่ซื้อ
ถามฉันคนจ่ายตังค์ฉันจำได้
73,000 แล้วก็ต่อมาซื้ออีกตัวหนึ่งคือ Lumix gh5 แอบเครียดเหมือนกันนะว่าซื้อกล้อง2รุ่นคนละค่ายเลยแล้วสีมันจะยังไงแต่ตากล้องเราเก่งไงแต่ต่อเราเก่ง
มันจะเหมือนกันไหม
grading สีให้มันแบบกลืนกันได้ใช่งอกขึ้นมาก็เป็น A7 Mark 3 2ตัวไม่ซื้อเองนะคะขโมยมาจากกองอาจารย์โอเล่ก็คือเท้าความมาว่าอาจารย์โอเล่เขามาขโมยตัว2คนนี้ไป ทำให้ใช้ทีมงานเดียวกัน
ครับผม
อะไรที่ใช้ของก็เลยในทีมงานก็แบ่งกันแหละของแล้วก็แบ่งกันเนาะ
แบ่งกันคือตอนนี้ทีมงานทั้งสองคนนะคะมีดอมกับเว่นเนี่ยก็คือถ่ายอยู่2กองคือกอง The Ghost Secret แล้วก็กองเราซึ่ง
ใช่
The Ghost Secret เนี่ยก็จะมีอีก 2-3 รายการที่เพิ่มมาอีกอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือใช้ทีมกล้องทีมเดียวกันก็คืออาจารย์โอเล่ก็เหมือ้นคนในครอบครัวเราก็เหมือนคนในครอบครัวเราเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้วทำงานด้วยกัน
แยกแยก ใช เขาก็แชร์
แชร์ของที่ใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยใช้กันได้
เขาก็แชร์เขา
แล้วก็มี drone ตัวนี้ก็เป็น drone ของฝั่งของอาจารย์แล้วอันนี้ก็เป็น drone ของฝั่งเรา
มี2 drone
มี 2ตัวนะคะ
และนี่เป็นอะไรลูก
อันนี้ก็แบบ
แบบนี้เลน
ซึ่ง วมๆแล้วนี่ก็มีหลายหลายชิ้นเลยแสน
มีตัวนี้แนะนำหน่อยค่ะอันนี้ของช่อง
นี
อันนี้น้องเล็ก
คิม
่
อันนี้น้องเล็ก
คิมซื้อมาเอง Lumix G100 เขาจะมาพร้อมกับอันนี้ เสียงมันดีมากค่ะตัวนี้อยู่แค่นี้เพราะว่า
มันเป็น mirrorless ที่ไม่ดีที่สุดในยุคนี้เลย
โดยที่คิมไม่ต้องซื้อ wireless เลย
ไม่ต้องติดไปเลยเนี่ยมันเป็นกล้องสำหรับ vlogger จริงๆกล้องนี้รับเสียงดีมาก
อ๋อ
แต่ว่า
อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆ
ใช่
ราคาก็ดีมาก 20,000 กลางๆ
ใช่
อันนี้แนะนำใครอยากทำ
เนี่ย
YouTube ใครเริ่มทำคลิปก็คือแนะนำกล้องตัวนี้เลย
แบบนี้เลยคือถ่ายตัวเองเลย
ใช่แล้วก็ระยะอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากมันพอดีมาก
พอดีพอดี
โอเคเมื่อกี้
กล้องนี้ความละเอียด 4K ด้วย
บางทีอะหนูไม่ตื่นหนูสอนแม่เนี่ยใช้ยังไงบางทีมันแม่ตื่นมาอะไรเงี้ยแม่ทำ
แม่จะยืมซะแล้ว
กับข้าวอะไรเงี้ย
จะยืมซะแล้วซื้อใหม่อีกตัวหนึ่ง
เออ เธอนะหลอกให้ฉันซื้อมือถือแม่ต้องซื้อมือถือดีๆมาใช้งานด้วยพอฉันมีมือถือดีเธอก็บอกว่าไม่ได้เธอต้องบอกหลอกให้ฉันซื้อนี่อีก
พอมาถึงความเป็นจริงแล้วอะทุกคน
กล้องที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอดีๆดีกว่า
พอเรามาใช้กล้องที่คุณภาพดีๆแล้วอะมันจะกลับมาใช้กล้องโทรศัพท์มันก็รู้สึกว่าแบบคลิปมันไม่คุณภาพแบบที่เราต้องการ
แล้วทำไมช่องพี่หยกยังใช้กล้องโทรศัพท์
ยังไม่มีตังค์
<laughs> พูดเลยว่าลูกฉันยังไม่มีตังค์
อันนี้
เขาเรียกว่า
ตัวปัจจุบัน
สีหยุ่นเครน 3S หนักมากใช้ตลอดเลย
หนักไหม
ได้จนถึงทุกวันนี้
เท่าไหร่ตัวเนี้ยเท่าไหร่
29,000 ได้นี้ใช่มันเป็นโปร
มันเป็นโปรมันโปรเราก็ซื้อของตอนที่มันโปรแล้วแหละเนาะ
เราซื้อกล้องจนพนักงานที่สาขาเขาจำเราได้
เออมาอีกแล้วมาแล้ว
จำได้จริงๆ มาอีกแล้วแล้ววันนั้นไปซื้อตัวนี้เขาแบบอ้าวทำไมเอาตัวเล็กมาใช้ทำไมจะใช้ตัวเล็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาจำได้ไอตัวนี้ก็งอกมาใหม่อันนี้ของ
พี่หยกต้องระบุราคาด้วย
ฝั่งอาจารย์อันนี้เท่าไหร่เอ้ยอันนี้เบากว่าเยอะเลย
คือกล้องมันมีน้ำหนักมากกว่าไอ้ตัวถือกล้องเล็ก
อันนี้เอาไว้กล้องเล็กเหรอ
กล้องเล็ก
โอเคอันนี้คุ้มนะสำหรับคนที่ใช้กล้องเล็กแล้วก็แบบว่าเป็นสาย vlogger ท่องเที่ยวที่แบบว่าต้องเก็บภาพบรรยากาศแบบอยากให้กล้องนิ่งๆกัน้สั่น
อยากได
นิ่งๆใช่ไหม
ดีๆ อ๋ออธิบายก่อนไอ้สองตัวนี้คือกันสั่นนะคะเป็น stabilizer
เอ้ยคิมนี่ตัวนี้ work นะเนี่ยแม่ชอบนะเนี่ย
ใช่หนูก็ชอบ
อันนี้ล้ำค่าที่สุดในนี้แหละ
เท่าไหร่ในนั้น
อะไรอ่ะ
ถ้านับแค่ราคาของในนี้คือ 40,000 กว่าบาทแล้ว
มันคืออะไรลูก
แต่ว่ามูลค่าที่อยู่ข้างในนั้นอะ
โอ้เยอะมาก
นับไม่ได้ memory card อ๋อเลนมีนี่เป็นเลน
เลน
เออเหมาะเนี่ย
16 f 1.4 นะคะ Sigma เป็นเลน fix แบบ f ต่ำๆอ่ะจริงๆเลนนี้ถ่ายรูปสวยมันคูณใช่ป่ะพอใส่กล้องนี้มันคูณไปอีกก็จะอยู่ที่30
เมียไหน มีเลน Lumix บ้างไหมอะ
อันนี้ไงตัวนี้เลน Lumix
โหใหญ่กว่าตัวกล้องอีก
<laughs> ตลกอ่ะคิมเนี่ยหันดิหันกล้องดิ เล่นเนี้ยตลกอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้อันนี้เลน fix ไม่ใช่เลน
ไม่ฟิกครับ
kit เลน kit Sony ก็อยู่ที่ 28-70 f 3.5 ถึง 5.
แต่วันนี้เดินเก่ง
ตัวนี้เลนอะไรมองไม่เห็น
ตัวนี้24 105
ดูมิเชลมุดอะไรอ่ะทำไมมันซนมากเลยมันเอาลง <laughs> กล่องแล้วหาที่นอนแล้วอ่ะ
แมวมันชอบไปอยู่ในกล่องในถุง
หรือว่ามันท้อง
ทุกคนเรารู้สึกว่ามิเชลจะท้อง
ไม่เป็นไรหรอกเขามีสามีเขานี่
ของมีพ่อนะมาเชล
เพราะเขาคือ บิติสเหรอ
ไม่ใช่ Scottish Fold หูพับขนยาวด้วย
สกอตติชโฟล
โอ้เขามีลูกน่ารักเลย
แล้วตัวนั้นน่ะเลนอะไรคะอีก50โอเค
วันนี้รวมหมดทั้งหมดเนี่ยหมดไปเท่าไหร่
f 1.8
ลองเคยคิดเฉลี่ยปะ
ถึงแสนไหม
พูดได้ไงถึงแสนไหม
เกินเหรอ
544,000 บาท
ขนลุกขนลุก
ไม่เป็นไรหรอกลงทุนไปแล้วก็คือ
มันก็แสดงถึงว่าเราตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย
เราไม่ได้มาอวดรวยแต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราลงทุนกับ
โอ้ยอย่างเงี้ยมันเปรียบเทียบอดรวยไม่ได้อย่างงี้มันไม่ได้รวยนี่คือมันคือ basic ของการทำงานที่เราอะต้องการทำงานดีๆสู่สายตา
แต่เป็นหนูหนูก็จะอวดนะ ถ้าหนูมีใครแล้วหนูก็จะอวด
หนูว่าแค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าการทำงานของเราเราตั้งใจและทุ่มเทกับงานมากขนาดไหนนะคะเราจะไม่มีการอยากทำคลิปช่วยๆไปให้คนดูดูแน่นอน
เราอยาก
แต่ว่าถึงคอนเทนต์จะชุยๆก็ช่างเถอะแต่ว่าเป็นคอนเทนต์แบบชุยๆแบบว่าพวกเราอะไรเงี้ยสไตล์พวกเราอะไรเงี้ย
ตั้ง ใจส่งความสุขให้ทุกคน
sony นี่ก็ดีไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว Sony A7 Mark III มีตั้ง3ตัวรู้ไว้เลยนะคะว่าชอบมากเลยนะคะถ้าแบรนด์ไหนสนใจก็เข้าได้นะคะ drone DJI เข้าได้ค่ะเพราะมีตั้ง2ตัวนะคะเข้าได้นะคะลูกค้าอื่นๆก็เข้าได้ค่ะ
ในเครือข่ายนี้ก็ได้ แล้วก็ฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ช่วงนี้มีอะไรที่แนะนำเราเช่นคุณมีของอะไรที่ขายอยู่ขอเป็นแบบว่าของกินที่สามารถกินได้เลยจะได้ไปสั่งที่ร้านคุณได้เพิ่มยอดขายได้เสื้อผ้า ประมาณนี้สปอนเซอร์นะคะตอนนี้เข้าได้เลยนะคะราคาย่อมเยา
เฮ้ย นี่มันคลิปขอสปอนปะเนี่ย เฮ้ยนี่มันคลิปขอสปอนหรือเปล่านั่นแหละที่เอามาวางให้ทุกคนดูเนี่ยเพราะว่าอยากให้เห็นจริงๆว่าลงทุนกับมันไปเยอะ
ใช่แล้วก็มีคนถามเข้ามาด้วย
หมดกับมันไปเยอะเหมือนกัน
มีคนถามเข้ามาว่าเราใช้การถ่ายแบบไหนกล้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำมาได้ว่าอยากให้เราถ่ายอะไรอยากได้ เขาเรียกคอนเทนต์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำได้นะจริงๆแล้วคอนเทนต์เราอ่ะบางคนก็บอกว่าเป็นมีคอนเทนต์ที่แบบว่าเหมือนเป็นคอนเทนต์ของตัวเราเองพวกเราเองเราจะไม่ไปหยิบคอนเทนต์ของคนอื่นแล้วมาทำเงี้ยจริงๆอ่ะหลายๆคอนเทนต์มาอาจจะมีซ้ำกันเพราะว่า
ใช่คอนเทนต์มันคือ
ไม่ต่างกันแต่ว่าความต่างมันคือคอนเทนต์ของเขาคือการกินไก่เราก็คือกินไก่เหมือนกันแต่ของเราอาจจะเป็นไก่ที่มาจิ้มแจ่ว
สุดท้ายแล้วต่อให้ทำอะไรเหมือนกันอะแต่ว่าตัวตนของแต่ละคนมันก็
ตัวตนมันไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
กัน
อยู่ดี
ใช่ใช่นี่แหละ
อย่างเช่นคลิปแกล้งอ่ะมีเกลื่อนมากแต่ character ของแต่ละช่องมันก็จะต่างกันไปอยู่ดี
ต่างกันออกไป เราแค่รู้สึกว่าคอนเทนต์มันเป็นอะไรที่ซ้ำกันอยู่แล้วเราให้ทุกคนเข้ามาเสพอะเราอยากให้ทุกคนเสพ
ความเป็นเรา
ตัวเราก็ฝากความเป็นกันเองพอตื่นเช้ามาเนี่ยวันไหนที่ลงคลิปเนี่ยส้มดูทุกคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์กดหัวใจทุกคอมเมนต์
ใช่ ฉันก็ดูแต่ช่วงนี้คนดูน้อยมากเลยอ่ะ
คนดูน้อยมาก
คนคอมเมนต์ก็น้อยทุกคนคอมเมนต์กันมาหน่อยนะอยากคุยด้วยอ่ะเปิดไปแล้วแบบคอมเมนต์เอาน้อยจังอ่านหมดแล้ว
100 กว่าเองอะไรเงี้ย
เราขอเงินทุกคนไม่ได้แล้วก็ขอใจกำลังใจจากทุกคนนะคะส่งมาให้ช่องเราเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้
แค่ทุกคนเข้ามาดูเราก็ดีใจแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อยากให้เห็นว่าแบบช่องอ่ะจากคลิปแรกจนคลิปล่าสุดเนี้ยความพัฒนาของช่องเรามันไปเรื่อยๆจริงๆเราจะไม่หยุดอยู่กับที่ใครคอมเมนต์
ถ้าไม่เห็นภาพต้องไปดูในคลิปที่เรามาดู
400,000 กว่าแล้วเนาะอยากให้ทะลุ 500,000 นะคะฝากไปด้วยละกันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้กำลังใจเรา3คนนะคะแล้วก็ยังมีหลานๆมีน้องๆด้วยนะคะฝากกด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์มาค่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรที่ทำให้ได้เราจะทำให้หมดเลย นะคะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ